เล็กเลย
เฮ้ยไปเฮีย
อ่อมเนื้อแซ่บๆนะพี่น้องนะอุ้ย จะเบิงของดีไหม เป็นยังไง
เฮีย ไอ้ม้วนละ วันนี้มึงทำอะไรกินวะไป
อ่อมเนื้อ
ฮะ
อ่อมเนื้อ
ใบกะเพราเหรอ
ผักชีลา ที่ขาดไม่ได้เลยพี่น้อง
เนี่ยดีเหรอ อันนี้อะไรไปดี
ดี
ชี้อะไรวะเนี่ย
อันนี้ขี้ครับ
อันนี้อะไร
ขี้อันนี้เลือด
นี่เลียด
ดีสามอย่างนี่ขาดไม่ได้เลยนี่
ปลาร้าไหม แซ่บไหม อ๋อมาเลยมึงไม่เห็นมีน้ำมาไป
จะทำให้ดู
อันนี้คืออะไรวะเนี่ย นี่คือมึงใส่น้ำพริกลาบด้วยเหรอ
เนื้อเศษ ออกแบบอีสานไหม
ยังไงวะมันเป็นยังไงวะ
เขาไม่ได้กินไอ้อะไรนะ พริกลาบเหมือนบ้านเรา คอยดู
กูบอกมันคนละแบบ
ไปเที่ยวเหนือมาก็เยอะเที่ยวใต้มาก็เยอะไม่เคยไปอีสานเลยเนี่ย
กินแต่แบบอ่อมน้ำพริกลาบใช่ไหมมันก็เฉยๆอย่างเงี้ย
ไปแนวนั้นถ้าเรียกว่าเราอะ
ทำไมอะ
ไปไม่ติดที่เหี้ย ซื้อฐานจีนแดงมาพวกเหี้ย
เย็นๆดีอ่อมอะเขาพอว่าอ่อมนี่คือช้าๆเนิบ
ไม่ใช่เนิบเนิบไฟมึงไม่แรงเลย
ๆอ่อมอยู่เย็น
อ่อมเฮียอะไรไม่มีน้ำพริกลาบไอ้สัส
ๆเก่ง
อ่อมเฮียไม่ใส่ข้าวคั่ววะ น้ำพริกลาบก็ไม่ใส่
พริกลาบไม่ใส่
อย่างอ่อมไก่วันนั้นที่เรากินมันก็เลยแบบ
ใช่นะมันแบบหอมเหนือ
ไอ้เฮียเขาเรียกต้มแซ่บอย่างเงี้ย
มึงคอยดูเขาวะ มีโอกาสก็ไปเป็นเคยอีสานด้วยนะ
นี่
ไม่ต้องเอาลงนะตอนนี้
ตัดออก
ตัดนะที่มึงตัดตัดนะที่มึงตัด
เย็น
ไอ้ดับขาวหน่อยดิแม็กเกเกอร์ดับขาวหน่อยดิ
เดียวแล้ว เห็นไหมอ่อมมันได้แล้วเนี่ยใจเย็น
เอาไป
มึงได้กินไหม
ฮะ
ได้กิน
ได้
ใส่ในอ่อมอะ
ไม่ดับขาว
นี่ โอ้วับ
ไม่ดับขาว
นี่ โอ้วับ นี่คืออะไร
เนื้อมันจะไม่ขาวพี่
พระเอกมาจนได้
ว่าง
<laughs> นี่
เป็นนอก
ไป
ห้ามเขาบ้าฉีดยาก็กลับไปแล้ว ฮะ ผมไม่รู้
อ๋อมีน้ำ
ไม่ค่อยได้นะไม่
อะไรเลือดอ่ะ
เพิ่มความนัวครับ ใส่เลือดนัวว้า
โอ้ยเชี่ย
ไม่ดีไม่ดีไม่ดี
โอ้ยเอ้ย
นะเอาพอดีพอดี
ไอ้เหี้ย ตักไปน้ำตาลแล้ว
อ๋อมอ๋อม อ๋อม
เฮ้ยไปเหี้ย
แม่งเอ้ย
ขมไอ้ชิบหาย
ใครจะไปทนไหวแล้วครับ โอ้ย
พวกวันนี้ก็นั่งขำกันนั่งวันเนี้ย
ของดีๆทั้งนั้น นี่ก็เคี่ยว
เฮ้ยหอมจริงวะ นี่แม่ง
ข้างบ้านนะต้นเริ่มข้างของหน้าบ้านพี่แจ็คกัน
เอ้ยพัก
มาเรียกเลยนะ ผักชีอะไรนะผักชีลา
ใบสนใบต้นสนเนี่ย
ขายจะแดกใบสดนะไอ้เหี้ย
เชฟกระทะเหล็ก ใครสอนผมเนี่ยไปเฮีย
รักจำเอา
นี่ก็ไม่มีใครสอนนี่ก็จำ
เรามัก
ไม่เคยทำไม่เป็นหรอ
เรามักจะทำในสิ่งที่เรารักเรามักจะทำในสิ่งที่เรารักเราจะทำได้ไว
นี่ก็จำ แต่ทำได้หมดนะ
เออ
ทำหมดได้หมดแต่ไม่เคยไม่มีใครสอนหรอก
ทำได้เหรอ
ได้
กินได้ไหม
ได้
<laughs> ไปว่ากันอีกที
กับข้าวนี่เวลานั่นแม่ยังบอกอะ มันทำอร่อยแต่มันไม่ค่อยทำ
ใช่เหรอ
เอากูลงอีกนะ
ใคร <laughs> มันต้องมีเฮียนะคืนเนี้ย เสร็จแล้วเหรอ
พอเข้าเมนูเนี่ยหมดยัง รอวันท้ายๆเหรอ
หมดแล้ว 18รุ่นแล้วหมดแล้ว วันนี้มันไม่มีอะไรไงตามจริงก็เว้นแหละแต่ไม่ได้ไป
อืม
รถมันหมดแล้วมาทีก็วันกลับแล้วเนี่ย
ไอ้ลูกมัน
ไอ้เฮียน้ำลายแตกเลยสัส
ลูกอยู่นะอินเลยเหรอมันไปกรุงเทพมั้ง
ฮะ
ลูกอ่ะ
นายอินที่ไหนหนองหม้อไม่ใช่เหรอพิษโลกกันอ่ะ
อ๋อ ยังไม่ถึงเลยวะไปหรือกลับวะกลับ
ไม่รู้
มันไปอยู่
โลก
โลกอีกชั่วโมงนึงอะ
ต้องใส่นะใส่ดิ
นี่
นี่
เหมือนจ่าเนี่ยว่ะ พี่จ่าเนี่ยว่ะจ่าพา
วาง เอาวางดิ
เอเอาวางไง
วาง วางดิร้อน
โอ้ร้อนนะโอ้
กูไม่จับขอบถ้วยไม่จับตูดถ้วยร้อน ลวกจิ้มอีกเมนูนึง
ฮะ
ลวกจิ้ม
อุ้ยเนื้อเหรอ
ลวกจิ้มครับ ก่อน
ของเหนือเงี้ยจะปลายวังโป่ง
ปิดจ็อบนั่งแดกยาวๆ
เอาเนื้อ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 กูไม่เอาเอ็น อือหื
เป็นไง
อ
very good
แซ่บ
นี่คือเล่าอะไรนะ
ขาดไหม
เอ๊ะอะไร อันนี้นะลวกจิ้ม
ลวกจิ้ม
โอ้ซักพี่ดู
โอ้พี่น้อง โอ้พี่น้อง
ตามดิ นี่
ต้องน้ำตามอ่ะไอ้เหี้ยไม่ไหว เดี๋ยวดูดนิ้วให้ดูอะไรกันเนี่ย ไม่ทันละ โอ้
แมวหายอีกนานนะเนี่ยอีกนะ
ใช่เหรอ
ยังไม่กินมันร้อนอยู่
คิดการนี่เป็นไอดอลของไอ้นั่นเลยนะเกาหลีเลยนะเหมือนปาเกอร์เลยนะ
เออ
เอาที่สอง โอ้ยเฮียเพชร
ทำไมหยุดกันเลย
เออ
น่าจะมาตั้งนานละ
อืม
กระเทียม
กินก่อนเลยวะ
กินกันแล้วแต่มึง
นั่งอยู่งั้นนะ
อยู่ในแขวนไม่เอาวันนี้
แล้วแต่อ๋อ
มึงกินได้ก่อนที่มึงกินได้ไปก่อนแล้วก็แอปไม่ต้อง
น้อยๆพอ
กินตามที่หลังดิมึงไม่เคยดูบ่าวเท่ามาเฮีย บ่าวเท่าอะ
พร้อมกันเลย
ใช่เหรอ
เนี่ย นี่พริกนะไม่ใช่อะไรนะลูกชุบอะไรเงี้ย
กึบดิให้แบบกึบกึบแบบบ่าวเท่าเคี้ยวกึบกึบกึบ ดูหน้าไอ้สัตว์
ไม่ได้เมื่อกี้ไม่ได้มึงบอกไม่ได้
เฮ้
3 เม็ด
ย
169